สวัสดีครับ เรามาดูผลฟุตบอลไทยลีกเกมที่ เจ็ด ประจำวันอาทิตย์ที่ สอง ตุลากันหน่อยดีกว่า เริ่มกันที่บุรีรัมย์เปิดบ้านเอาชนะประจวบไป สามหนึ่ง วันนี้เจ้าบ้านได้ประตูจากสุภชัยใจเด็ดเหมาไป สอง อีกลูกมาจากโกลันคาลซิก ส่วนทีมเยือนได้ หนึ่ง ประตูจากซามูเอลโรซา ชลบุรีก็เฉือนเอาชนะหนองบัวไป สองหนึ่ง ฮะ เกมนี้เนี่ยเจ้าบ้านได้ สอง ประตูจากชานรงค์พรหมศรีแก้วแล้วก็ดานิโลฮะ ส่วนทีมเยือนได้ หนึ่ง ประตูจากจอร์จเฟลิเป้ ราชบุรีก็เอาชนะลำปางไป หนึ่งศูนย์ จากอัลวินฟอร์เตส ท่าเรือวันนี้ทำได้แค่เสมอกับทางแบงคอกยูไนเต็ดไป หนึ่งหนึ่ง ฮะ เกมนี้เจ้าบ้านนำไปก่อน หนึ่งศูนย์ จากจุดโทษของแฮมิลตันโซเลสก่อนที่ทีมเยือนมาตีเสมอได้จากวันเดอร์ลุยส์ นั่นก็เลยทำให้ตารางคะแนนในตอนนี้เนี่ยจ่าฝูงเป็นชลบุรีเก็บไป สิบแปด คะแนน อันดับสองบุรีรัมย์มี สิบเจ็ด อันดับสามราชบุรี สิบหก อันดับสี่กับห้าเป็นแบงคอกกับเชียงรายเก็บไปทีมละ สิบสี่ อันดับหกและก็เจ็ดเป็น บี จี แล้วก็นครราชสีมามีทีมละ สิบเอ็ด ในขณะที่โซนท้ายตารางครับ อันดับ สิบสี่ แล้วก็ สิบห้า เป็นลำพูนกับโปลิศเทโรที่มีทีมละ สาม คะแนน ส่วนบ๊วยก็เป็นหนองบัวพิชยะที่มีแค่คะแนนเดียว ไปต่อกันที่ดาวซัลโวล่าสุดตอนนี้ก็เป็นดานิโลกับสุภชัยใจเด็ดที่ซัดไปคนละ เจ็ด ประตู เดี๋ยวส่งท้ายกันที่โปรแกรมนัดต่อไปเข้าสู่เกมที่ แปด ครับวันศุกร์ที่ เจ็ด ตุลามีลำพูนเจอกับบุรีรัมย์ วันเสาร์ที่ แปด ตุลามีสุโขทัยพบกับราชบุรี ประจวบพบโปลิศเทโร หนองบัวเจอ บี จี แล้วก็วันอาทิตย์ที่ เก้า ตุลามีแบงคอกเจอกับเชียงราย ขอนแก่นพบชลบุรี ลำปางเปิดบ้านเจอนครราชสีมา แล้วก็เมืองทองพบท่าเรือ